อ่า สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม เอ็ม เอ็ม โอ ที เอช แบบทับนะครับ ก็ไฟล์ก็จะเกมยังไม่อัปโหลดให้โหลดตัวทับนะครับผมก็จะทิ้งไฟล์ไว้ให้แล้วกัน ทิ้งลิงก์ไว้ในกลุ่มแล้วกัน ถ้าโหลดมาแล้วก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะครับผม ก็แตกไฟล์เสร็จก็เอาไปทับเซิร์ฟ อะไรก็ได้ที่คุณไม่เล่นแล้ว หรือว่าคุณเล่นอยู่ก็แล้วแต่ คุณก็อัพไฟล์มา ประมาณนี้ ผมก็ลากมาทับเลยครับ คลิก แค่นี้ครับผม แล้วก็กดเข้าเกม ส่วนคนไม่สมัครก็กดตรงนี้สมัครนะครับ ส่วนคนที่สมัครแล้วก็ไม่ต้อง ครับผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้ YouTube แล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ